เราได้สร้างกรรมสร้างเวรเอาไว้การกระทำคุณงามความดีนี้ มันทำยากมีแต่อุปสรรค โลกนี้ต้องการพลโลกที่ดี เพราะคนดีนั้นเมื่อเกิดมาแล้วนอกจาก ทำให้ตนเองญาติพี่น้องได้อยู่เย็นเป็นสุข การกระทำดีคุณภาพของความดีของคนดีนั้นยังมีส่วนทนุถนอม โลกนี้สังคมนี้ให้สดชื่นยืนนานสงบระงับ ด้วยอานุภาพแห่งความดีของท่าน ดังเช่นพระศาสดาของศาสนาทั้งหลายแม้ท่านจะล้มหายตายไป อานุภาพแห่งคุณงามความดีของท่านก็ยัง ช่วยคุ้มครองโลกอยู่ โลกจึงปรารถนาคนดีแต่โลกนี้ก็เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาป เป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรมเป็นที่อุบัติขึ้นของคนดีและคนชั่ว